สวัสดีครับพี่เบียร์โต้ครับผมวันนี้ครับน้องเอ็กซ์แม่
สวัสดีครับพี่พีครับผม
เรามีอะไรมาวันนี้
วันนี้มีเป็น Toyota Corolla Altis ครับพี่พีปี 2002 ครับพี่พี
ตัวนี้นะครับเป็นโฉมปี 2002-2003 นะครับ
ครับผม
และตัวนี้เนี่ยความพิเศษของเขาเนี่ยมันเป็นตัว 1.6 E ด้วย
ครับผม
แล้วก็เป็น E ที่เป็น ABS แล้วก็เป็น Airbag ด้วยนะครับ
แอร์แบ็คคู่นะ
แล้วก็เป็นดิสเบรก4ล้อด้วยนะครับ
ครับผม
คันนี้เป็น มือเดียวป้ายแดงน้องเอ็กซ์
ว้าว
มือเดียวป้ายแดงไม่ว่านะครับ คันนี้นะครับ ยางใหม่ด้วยนะครับ
ปี 21นะพี่พีถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ
ยางใหม่ปี 21 เลยนะครับ
โชว์กันเลยดีกว่า
ใหม่กิ๊กกิ๊กนะครับใหม่กิ๊กกิ๊กใหม่กิ๊กกิ๊กนะครับ
ใช่
สวยนะครับ ที่เปิดประตูเป็นโครเมียมแล้วนะฮะถ้าเป็นตัว J เนี่ยจะเป็นตัวสีเดียวกับตัวรถนะครับ
อ๋อตัว E
เป็นตัว E แล้วนะครับถ้าเป็นตัว
ว้าว
E จะสวยอยู่นะครับ
ครับผม
แล้วก็เป็น 1.6 E นี่ครับ
ของพี่พี
VVTi นะครับไม่ใช่ Wi-Fi นะครับ ถ้า Wi-Fi เป็นอินเทอร์เน็ตแล้วนะฮะอ่านดีๆนะครับไม่ใช่ Wi-Fi นะครับ คนชอบอ่านเป็น Wi-Fi นะ
ก็คิดว่า Wi-Fi เหมือนกัน
ตัว W แล้วก็มีกล้องหลังเลยเอ็งนี่ตลกอะไรปะเนี่ย
กล้องหลังเนาะมีกล้องหลังด้วย
มีกล้องหลังด้วยนะครับ สวยจริงๆคันนี้ฮะแล้วก็ไล่ฝ้าด้านหลังนะครับ
ใช่
รถสวยมากๆนะครับ รถสวยไม่สวยดูนี้ก็พอฮะ เวลาเส้นข้างประตูครับ มันจะตรงเป๊ะเลยไหมฮะ ประตูจะไม่มีตก
ตรงเดาเลยอ่ะ
สีจะไม่มีเลื้อยนะครับคำว่าสีเลื้อยคือหมายความว่าดูแล้วมันจะเป็นลอนๆอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับผม
คันนี้ถือว่าเรียบร้อยอย่างมากๆเลยครับ เนี่ยฮะ สวยอ่ะ คนที่มีงบอยู่ประมาณแสนกว่าบาทนะครับ
แล้วก็เห็นฉากตรง
แสนนิดๆนะครับ แสนต้นๆเนี่ย
หมอก
คันนี้ต้องห้ามพลาดเลยบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง เหมือนกับแคมรี่เลย เหมือนคู่แฝดกันยังไงอย่างนั้นนะครับ
วันนี้ไม่ได้เอาแคมรี่ลงมา
นี่ฮะ แผงประตูนะครับ แล้วก็สวิตช์กระจกนะครับ สวยมากๆนะครับ แล้วก็เบาะหนังนะครับ
ภายในโคตรเรียบร้อย
สวยอะภายในสะอาดมากนะครับ กระจกปรับข้างไฟฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็มีตัดหมอกด้วยนะครับ แล้วก็เป็น ABS นะครับ แล้วก็เป็น Airbag ที่บอกด้วยครับ
ครับผม
โอ้โห ภายในส่งเข้าประกวดน้องเอ็กซ์
ใช่
สวยอะจอ
รางวัลนพมาศไปเลยคันนี้
ไปสตาร์ทเลยดีกว่า
จัดไป วันนี้นี่เร็วยังพี่พีใจเย็น
โอ้โห อ๋อ ตื่นเต้นอะ โอ้โห
ๆก็ทีเดียวพอพี่พี
สตาร์ททีเดียวติดนะครับ รถเรียบร้อยอย่างมากๆไหนอะ
กุญแจเขาเก็บมาดีมากนะพี่พีคือเขาเก็บกันดีมากๆใช่พี่พี
โอ้โห นี่กุญแจแท้
มันเก็บครบทุกอย่าง
นี่กุญแจอะไรมั่งครับเนี่ย โอ้โห น้ำตาจะไหลว่ะ อยู่ครบหมดเลยอ่ะเนี่ย
ใช่ครับ
ให้ไปหมดเลยนะครับ ลูกค้าก็ไม่ต้องไปเสียเวลาปั๊มกุญแจให้เมื่อยตุ้มนะครับผม แผงประตูนี่ฮะ สะอาดทุกบานนะครับคอนโซลสวยนะครับ
เนียนกริบ
รุ่นนี้เนี่ยส่วนใหญ่ที่ตรงเนี้ยชอบเพเยอกันใช่ไหมฮะที่มันโดนแดดเนี่ย ตัวนี้ไม่มีเลย นี่ฮะ นี่สตาร์ทอยู่ครับเนี่ย
ครับผม เงียบจัด
โอ้โหเรียกว่ารถดับนี่ฮะ เกียร์เกลือสวยเบาะหนังสะอาด
ครับผม
วันนี้รีวิวหลายคันเลยครับเนี่ย เสียงเริ่มไม่ค่อยมีแล้วเนี่ย เบาะหลังก็เรียบร้อยนะครับ พรม TRD สวยๆเลยนะครับ เนี่ยครับ โอ้โห สะอาดมากๆ ดูฮะ ดูแผงเพดานนะฮะ โอ้โห ส่งเข้าประกวด สวยจริงๆนะครับ ไม่ได้สวยธรรมดาด้วยนะครับเนี่ย
อุ้ยพี่พีไปเจอ
นี่ฮะ โอ้โห book service ก็ยังครบอยู่นะครับ
คู่มือ ใช่
แล้วก็มี
ยังอยู่ครบเลย
รีโมทของ
คู่มือการประกันคุณภาพก็ยังอยู่
วิทยุด้วยโอ้สวยจริงฮะ สวยจริงอะไรจริง สวยมากๆ
เหมือนรถปีใหม่ๆเลยอ่ะคันนี้
โอ้โหเสียงฝากระโปรง
เสียงโหแบบ รั่นทุ่งอะเนาะ
มันดังกิ้งกิ้งกิ้งเข้าหูเลยน้องเอ็กซ์เอ้ย
ครับผม
มาดูกันหน่อยดีกว่าโอ้โหนี่ครับ
เชิญดูเลยห้องเครื่อง
คาหน้าสะอาดมากๆนะครับ
อยู่ครบเลย
เดิมๆเลยนะครับผม
ครับผม
เดิมทุกชิ้นเดิมทุกซอกนะครับ เนี่ยฮะรถเดิม แผ่นเพจเดิมนะฮะสติกเกอร์เดิมนะครับ โอ้โหสวยเครื่องเงียบมากๆนะครับ
แทบจะ
เนี่ยครับ
เงียบมาก
อะไรจะเดิมขนาดนี้
สตาร์ทอยู่แค่ไม่ได้ยินเสียงเลยพี่เอ้ย
โอ้โห คันนี้บอกราคาก่อนเลยนะครับนี่นิวไม่อยู่พอดีเดี๋ยวขับเองคันนี้เดี๋ยวให้
ครับผม
FC เรานั่งชมไปด้วยกันนะครับ
จับราคาไปเท่าไหร่ดีพี่พี
คันนี้เป็น Altis นะครับปี 2002-2003 ออโต้ 1.6 E
ครับผม E
ABS Airbag ดิสเบรก4ล้อ
ว้าว
มือเดียวป้ายแดงแล้วก็
ลำดับที่หนึ่ง
ยางใหม่ด้วยลำที่1 เลยนะครับคันนี้เอาใจ
ครับผม
FC เลยนะครับเอาไปเที่ยวปีใหม่กัน
จัดไป
129,000 บาทพอ
129,000 บาทรีบเลยครับผม
โอ้โหราคานี้น้องเอว่าไงครับ
FC คนไหนที่ติดตามอยู่ก็รีบเลยครับผมเดี๋ยวจะไม่ทันการกันเอา
ครับ ได้น้องเออย่าลอกเลยฮะ เดี๋ยวขับ FC ดูหน่อยดีกว่า
โอเค
วันนี้หลายคันเลยนะฮะ
ไหนๆก็มาที่เราแล้วก็ test หน่อยเลยกัน
นี่นิวนี่ทิ้งเราไปนะเมื่อกี้นะครับ
อะไรเยอะใหญ่มากอะ
อาจจะขออนุญาตถอดรองเท้านิดนึงนะฮะ
ครับผม
โอ้รถใหม่โอ้โหรถสะอาดมากน้องเอ็ก
พรมเนาะ
นี่เราเรียวกันจัด
ไม่อยากจะเหยียบเลยอะ
นี่ดูแผงประตูดิ เนี่ย
ผมอยากให้ชมมากเลยพวกแบบขอบพวกอะไร
โอ้เข้ามาเงียบมากนะแต่เปิดแอร์หน่อยนี่ฮะ AC นะครับระบบแอร์ใช้ได้นะครับ
ครบ
โอ้โหดูนะฮะ โอ้โห everything จริงอะเบล
ครับผม
ครบทุกสิ่งอย่างนะครับนี่ฮะ
วันนี้เราก็
ไอตัวกระจกเนี่ยนะครับยังไม่หักเลยนะครับขาเขินก็ยังใช้ได้นะครับ
ไม่หักไม่พอข้างในกระจกใส่วิ้งอะเห็นหน้าชัดโอ้ยไม่เอาไม่เห็นดีกว่า
ไม่เอานะไม่เอาพอแล้วเรา
เดี๋ยวจกแตก
ให้ลูกค้าดูรถดีกว่า
โอเค
เนี่ย โอ้โห พอนั่งข้างในแล้วรู้สึกแบบ
ครับผม
feel มันได้อ่ะน้องเอ็กซ์อ่ะเดี๋ยวถือพี่นิดนึงนะครับเดี๋ยวพี่เขาขับหน่อย
ครับผม
ไป หนึ่งรอบ เบาๆ
test drive กันหน่อย
โอ้โหปล่อยมือนี่ตรงเป๊ะเลยดูดิมองถนนสิ
อัตราเร่งครบ
แหม
โห
รถแบบเป๊ะมากครับ
ครับผม
โอ้โหเดี๋ยววนหนึ่งรอบเดี๋ยววนหนึ่งรอบนะครับเดี๋ยววนหนึ่งรอบ โอ้โหรถที่นิ่มมากๆนะครับ มีหน้า <coughs> มีหน้าโตโยต้าอัลติสเนี่ยมันหนึ่งในใจคนจริงนะเนี่ย
จริงพี่พีทั้งประหยัดเนาะ
ใช่ครับ
ขับไปไหนมาไหนอยากขับเที่ยวปีใหม่ผมว่าสบายนะคันนี้
นึกว่าเบอร์ดี้นะหนึ่งในใจคน เนี่ยฮะโช้คอัพดีนะครับ
ครับผม
โอ้โหรถที่ศูนย์ตรงเป๊ะๆเลยนะครับ
นี่ปล่อยมือแล้วเนี่ย
เดี๋ยวลองทางตรงตรงนั้นก่อนเดี๋ยวจะใช้ความเร็วให้ดูนิดนึงว่าเกียร์1
ครับ
2เนี่ย
อัตราเร่งเป็นยังไงเนาะ
3 เนี่ยเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวดูช่วงเราจะเหวี่ยงเร็วนิดนึงนะครับให้ดูช่วงล่างนิดนึงแฟบ
โอเค
โอ้โห รถนี่
นิ่งมากอ่ะ
สุดยอด สุดติ่งกระดิ่งแมวเหมียว
จะหาได้สักกี่คันเนาะรถอย่างนี้
คันนี้นี่มันน้องแคมรี่เลยทำเล่นไปเรามาดูกันนะครับทางตรง
เดี๋ยวมาดูอัตราเร่งกันเนาะ
เนี่ยปล่อยมือน้องเอ็กซ์
ครับผม
ตรงเป๊ะๆโอ้โห
ว้าว
อย่างเนียนนะครับผม
แทบไม่กระดิกเลยอ่ะ
สุดยอดครับผม อ่ะ เราก็รีวิวกันแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ
ครับผมก็
ก็
สนใจก็ติดต่อกันมาเลยครับผมมีแอดมินตอบกันตลอดเลยหรือว่าจะเข้ามารถก็ได้ครับผมดูรถได้เลย ที่ไหนนะครับพี่พีดูรถ
แคมรี่ของเรานี่ก็สวยงามพลังแปดอยู่หน้านะครับ แล้วก็มีสเปซวากอนหนึ่งคันนะครับ
นี่สเปรากอน
ที่ตั้งเราอยู่ที่ถนนเลียบทางด่วนนะครับพุทธบูชานะครับ
ครับผม
ก่อนถึงโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีนะครับผมตรงข้ามเสาทางด่วนที่
ครับผม
259 เป๊ะๆเลย
ครับผม
ติดตามต่อ EP หน้าขอบคุณมากๆครับ
โอเคเดี๋ยวดูอีกพี่น่าจะมีนางฟ้าหรือเทพบุตรเข้ามา
สวัสดีครับ